ขอเปิดกล่องก่อนละกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะไม่ได้เปิดกล่องเราแต่ผมคิดว่าผมคงไม่เกลือหรอกโทรไปขอพรกับไอจีนายแป๊บนึงมันน่าจะอวยพรผมดีอยู่นะรอบนี้
ฮัลโหล
ฮัลโหลทำอะไรอยู่วะ
เสือกควยอะไร
ไอ้เหี้ยโทรไปหาเออดีกว่ากูจะขอพรจากมึงหน่อยกูจะเปิดกล่อง
เปิดไม่ได้หรอกเฮงซวยเฮงซวยเฮงซวย
เหี้ย นี่เป็นคนแบบเก่ง โทรหาพี่นิวก็ได้ฮัลโหลพี่
ฮัลโหลคุณบวรชัยว่าไงครับ
กินข้าวยัง
ยังครับ
พี่จะกินข้าวปะเนี่ย
เออ เออกูไม่อยากกินแล้วตอนเนี้ย โอ้ยโอ้ยคนคนไอ้เหี้ยตาย อ้าแตกไอ้นี่ไอ้เหี้ย
สรุปพี่กินข้าวยัง
มึงไปไหนก็รีบไปเลยนะไอ้เปรต
เออกูโทรหาผู้หญิงบ้างดีกว่าทุกคนอวยพรให้หน่อยที
โหเกลือแน่นอนเย่สู้ๆ
อยากเกลือว่ะอยากเกลือว่ะน้องๆเพื่อนๆนี่ผมจะมาโชว์เปิดสกาเอาไว้ยิงหัวจีนาย ขอเปิดกล่องก่อนละกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะไม่ได้เปิดกล่องเราแต่ผมคิดว่าผมคงไม่เกลือหรอกโทรไปขอพรกับไอจีนายแป๊บนึงมันน่าจะอวยพรผมดีอยู่นะรอบนี้
ฮัลโหล
ฮัลโหลทำอะไรอยู่วะ
เสือกควยอะไร
ไอ้เหี้ยกูขอพรหน่อยดิ
อ่อนเลย
พรเอาไว้เปิดกล่อง
กูขอตังค์หน่อยดิกูช่วงนี้จน ขอตังค์หน่อยดิ
เหี้ย กูไม่มีตังค์ให้มึงหรอกกูขอพรกับมึงมาขอตังค์กับกูแค่นี้แหละ กูไม่เคยได้เรื่องกับมันเลยสักอย่างไม่ไหวไหมคนแบบนี้โทรไปหาเออดีกว่า หรอ
โห
ทำอะไรอยู่อ่ะ
เนาะ คือ มึงต้องการอะไร
เอ้าเชี่ย จะโทรมาหามึงไม่ได้เลยเหรอวะ
ตัวได้มึงต้องการอะไรมึงพูดมาเลยมึงมึงจะเอาแวงไปเลี้ยงไหม
ไม่เอากูจะขอพรจากมึงหน่อยกูจะเปิดกล่อง
เปิดไม่ได้หรอกเฮงซวยเฮงซวยเฮงซวย
เหี้ย นี่เป็นคนแบบเก่ง โทรหาพี่นิวก็ได้ ฮัลโหลพี่
ฮัลโหลคุณบวรชัยว่าไงครับ
เออพี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
stream อยู่ครับผม
กินข้าวยัง
ยังครับ
แล้วพี่จะกินข้าวตอนไหนเนี่ย
ยังไม่รู้เหมือนกันครับทำไมอ่ะ
จะตีถึงกี่โมง
ไม่รู้เหมือนกันทำไมอ่ะ
พี่นอนยัง
ยังไม่นอนเลย
พี่จะนอนกี่โมง
พี่ยังไม่ง่วงดิ
แล้วพี่กินข้าวยัง
ยังไม่หิวหิวกันเลี้ยงข้าวเดี๋ยวไปหาเลย
แล้วพี่จะกินข้าวตอนไหนอะ
ก็ดีมาเมื่อไหร่พี่กินวันนั้นแหละ จะพอได้ยังกูจะไปเล่นเกมแล้วเดี๋ยวตี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมจะเปิดกล่องไว้พอให้ผมหน่อย
ขอให้ดีโชคดีนะโอเคไหม
เออพี่แล้วพี่จะกินข้าวปะเนี่ย
เออ เออกูไม่อยากกินแล้วตอนเนี้ย โอ้ยโอ้ยคนคนไอ้เหี้ยตาย อ้าแตกไอ้นี่ไอ้เหี้ย
สรุปพี่กินข้าวยัง
มึงไปไหนก็รีบไปเลยนะไอ้เปรต
โอเค โอเคพี่โอเคเจอกันเออกูโทรหาผู้หญิงบ้างดีกว่าทุกคนโทรหานานาหน่อยเขินมากทุกคนไม่เคยคุยกับผู้หญิงเลยอะเขินนะนี่จะเป็นครั้งแรกของผมเลยนะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทำอะไรอยู่อะ
กินข้าวอยู่
คิดถึงปะ
คิดถึง โอ้ยคิดถึงที่สุดแล้ว ทำไมทำไมคิดถึงหนูอ่ะ
จะมาขอคำอวยพร
คำอวยพรคำอวยพรอะไรอ่ะ
ตอนนี้พี่จะเปิดกล่อง
อืม
อวยพรให้หน่อยที
โหเกลือแน่นอนเย่สู้ๆอะไรเนี่ยพี่จะตีมเหรอ
ใช่ stream อยู่
พี่จะเปิดอะไรอ่ะเปิดเปิดกล่องเหรอไม่เปิดใจหนูเหรอ
ก็ลองดู พี่ก็เปิดอยู่ช่วงเนี้ย
จะหลุด
แค่นี้แหละเดี๋ยวพี่ไปจีบไอรินต่อละ
โอเค
ฮัลโหลทุกคนโทรไปหาไอรินก่อน
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับทำอะไรอยู่ครับ
ทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมเสียงเป็นแบบนี้อ่ะ
ไม่ค่อยสบายเหมือนจะเป็นโคอะ
เป็นโค
โควิดอะรู้สึกไอบ่อยมาก ถ้าจะนอนต่อเปล่า
ไม่นอนแล้ว
อ้าวทำไมไม่นอนอะ
ไปดูคนเปิดกล่องก่อน
อ๋อแล้วไปไหนบ้างวันเนี้ย
ถามนี้จะชวนไปไหนเหรอ
เชิญไปได้ปะล่ะโสดอยู่ช่วงเนี้ย
อะ
คืนนี้ว่างกี่โมงเหรอครับ
เอาดีๆโทรมาแกล้งมันเนี่ย
ว่างมาดูใจเราเปล่า
ว่างตลอดแหละ ตายแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเขินจังเลยไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ขอให้เปิดได้นะ
โอเคครับ มามาเปิดกล่องกันดีกว่าทุกคนถึงเวลาเปิดกล่องละไม่ได้เปิดสักทีอะครับ งั้นเอาสิบกล่องไปก่อนละกัน ไม่สิกล้อง นุ่งเสือนุ่งเสือ ใครโทรมา อ๋อพี่ดีโทรมาแป๊บนึงนะ ฮัลโหล ฮัลโหลพี่
เออฮัลโหลมากูว่างคุยกับมึงแล้ว
เดี๋ยวผมไปก่อนก่อนพี่
ไม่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 กูมีเรื่องคุยกับมึงเยอะไอ้ดี้
อะไรอะพี่
นี่กินข้าวยัง
ยังเลยครับ
เออ
แล้วพี่กินข้าวยัง
ยังไม่กินเฮียมึงจะเปิดทีนึงมึงลำบากคนอื่นขนาดนี้เลยเหรอวะน้อง
ฮะ อะไรวะพี่ผมเดินอยู่
เออนี่กำลังนี่กำลังแดนอยู่เลยเหรอ
ใช่ผมเต้นอยู่อ่ะพี่มาเต้นกับผมปะล่ะ
ทำไม ไม่รู้ว่ามึงกับกูเจอทั้งวันแน่ๆบอกวันเนี้ยมึงสตรีมกูจะโทรกูจะโทรกูจะโทรอะ
อยากกินอะไรพี่
ว่าอยาก <laughs> อยากกินลาบเลือดตอนนี้มีแต่ลาบขาดเลือดว่ะ
ขาดเลือดเหรอพี่
เออมีเลือดเปล่า
อืม
อยากได้เลือดอ่ะ เพราะตอนนี้มีลาบแล้วอ่ะขาดเลือด
งั้นสรุปพี่จะกินข้าวปะเนี่ยคืนนี้
กินกินกินเดี๋ยวเจอกันแน่นอนคืนนี้มึงกับกูอ่ะเจอกันอีกยาว
พี่ไม่เล่นเกมเหรอ
ไม่อยากเล่นแล้วกูตายแล้วไง
มีอะไรอ่ะพี่ผมจะไม่ไปกล่อง
ไม่โอ๊ยไม่ต้องอย่าเพิ่งเปิดเปิดทีหลังได้คุยกันทั้งวันวันนี้บอกแค่นั้นแหละ
ไปได้ยัง
เดี๋ยวไม่ไปอุ้ยมีเรื่องคุยอีกเยอะไอ้ดิแต่สุ่มกล่องทีนึงลำบากคนนั่งเซิร์ฟเวอร์ไอ้สัตว์กูจะอ้วก เดี๋ยวมึงรอเลยรอบชิงกูจะเจอเบคอนทุกเกมเลยเอาให้อ้วกไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น
พูดสิว่าขอโทษ ระวังดิวกับเฟรมลงมือกันเจิมนะ
โอ้ขอโทษ
จากจากขอโทษได้จากขอโทษได้หรือยัง
โอ้ขอโทษ
โอเค
แล้วพี่กินข้าวยัง
พี่ไม่กินหรอกมึงก็มึงแต่มึงก็ไม่ต้องเปิดเหมือนกันหมดเลยวันเนี้ย ทั้งวันมึงกับกูอะ
พี่จะกินอะไร
พี่อยากกินสุกี้เอ้าเฮียตายแล้วเออกูไปแล้วที่กูเล่นเกมเสร็จแล้วเจอกัน
ไปแล้วเหรอพี่เพิ่งอยู่ก่อน
เออ กูไปละ คามุย
อยู่ก่อน อะไรวะนี่อ่ะ มีใครจะโทรไปอีกไหม ฮะ มีใครจะโทรไปอีกไหม ถ้าไม่มีจะเปิดกล่องแล้ว เฟียสเหรอไม่ไม่
เออฮัลโหลนี่
อะไรพี่
พี่หิวข้าวอ่ะ
จะกินข้าวที่ไหนพี่
ไม่รู้ว่าร้านร้านข้าวข้าวมันไก่มันปิดอ่ะ
เขาไม่ขายร้านแถวเจ๊อ้วนปิดเหรอพี่
ร้านข้าวมันไก่ที่บ้านพี่มันปิดเอ้ย
แถวบ้านผมก็ปิดหมูกระทะปะล่ะพี่
ไม่อยากกินเลย เออ
ร้านร้านร้านที่กินแถวพระรามห้าพี่โคตรอร่อยเลย
ไอ้ร้านแม่น้ำอ่ะนะ
เอ้ยพี่รู้จักเหรอ
เออวันก่อนไอ้เหี้ยวันก่อนพี่ขับผ่านคนเต็มหน้าร้านเลย
โอ้โห แน่นอนพี่คนเต็มเลย
เด็กเสิร์ฟแม่งแทงกันหลังร้านไอ้สัตว์
อะไรนะ
เด็กเสิร์ฟแทงกันอยู่หลังร้าน
นี่เสิร์ฟเล่นแชร์กันอยู่หลังร้านเหรอพี่
เออกูเหี้ยคนเต็มเลยวันนั้นอ่ะ
แล้วหน้าร้านเขาทำอะไรกันอะ
เล่นไฮโล ขยะคนโกงแก๊งกองแก๊งนั่นนะเฮ้ยแต่เมื่อก่อนพี่เห็นพี่ออกเห็นออกข่าวด้วยดิ
อ้าวอ้าวพี่เอาข่าวอะไร
ผู้ว่าสั่งผู้ว่าโทรมาสั่งเลย
ผู้ว่าโทรมาสั่งทำไมอ่ะ
สั่งปิดไอ้เหี้ยสกปรก แดกไม่ได้
ผมก็ปิดร้านแล้วพี่ร้าน
อุ้ยพี่ได้แม่น้ำร้านแม่น้ำจะได้มีสองสาขาร้านแม่น้ำเลยเนี่ย
ร้านแม่น้ำพี่ยังพูดไม่ถูกนี่มันร้านแม่น้ำหมูกระทะไม่ใช่ร้านแม่น้ำ
อ๋อเอ้ยแต่มีพี่แต่แต่ว่าร้านนี้วันก่อนพี่ไปกินก็โอเคอยู่นะ
อะไรโอเค
คือแบบลูกชิ้นแบบร้านอื่นเป็นหมูผสมแป้งอ่ะ
ร้านนี้แป้งล้วน
เอออ้าวของกูแล้วน่ะ
ๆไม่ใช่มุกเดิม
เออแต่ร้านแต่ร้านหมูแม่น้ำก็ดีจริงแม่น้ำหมูกระทะเพราะไอ้ตรงนั้นตรงร่มเกล้าก็ดีเหมือนกัน
ใช่
ไอ้ขี้พี่บอกไอ้คนดูฟังคนดูฟังอันนี้คือสาลายนะ
จริง
ฟังเขาเลยคือแมงสาบแบบร้านอื่นแมงสาบคือแบบแม่งเหี้ยเดินกันใต้โต๊ะสกปรกที่หายเลย
จริง
ร้านแม่น้ำแม่งมีคนจานไอ้เหี้ย เออพูดถึงแม่น้ำคนดูฟังก่อนไอ้ที่วันนั้นอ่ะ
เขาก็หิวข้าวกัน
เออวันนั้นพี่เข้าไปกินข้าวร้านสาขาพระรามห้าเว้ย โอ้โหเดินเข้าไปห้องน้ำคือแบบตกใจเลย
สะอาด
พนักงานไม่ได้ไปยืนรอนะไอ้เหี้ยขี้มีคนไม่ขี้ไม่ยอมกด เหี้ยจะอ้วกวันนั้นอ่ะ
ห้องน้ำก็มีตั้งหลายห้องพี่จะคิดทำไม
อ๋อโทษที
ไอรินส่งดาวให้ผมว่าพี่ขอบคุณ
ใช่เหรอ
ขอให้
โอ้น้องอีน้องไอรินผิดหวังเลย หนูไปส่งให้มันทำไมมันงูพิษ
งูพิษอะไรพี่
น้องไอรินครับ
น่ารัก
น้องไอรินครับ รักครับเป็นไง
พี่ผมจะเปิด
เออไอ้นี่กูไปลัตตี้กูตายหมดแล้วเจอเจอกันเว้ย
โอเคพี่เจอกัน
รักรักรัก
บ๊ายบาย มีใครจะโทรมาอีกไหม ถ้าไม่มีจะเปิดกล้องไปลุย
ไม่มีใครจะรู้จักกู
ดูจากแบบเต็มจนแบบจะหมดแล้วไอ้ใจเย็นดูก่อน เรือจังวะ เอาใหม่ ปุ๊บ เหลือห้าสิบเอ็ดกล่องขึ้นน่าจะมาละ มาหน่อย ผมได้ท้ายอย่างมาทุกคน สองร้อยไม่ถึงโลก โอ้ย สองร้อย
จะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะเข้าไปได้
สองร้อย ใครโทรมา โอ้ ฮัลโหลพี่
เออ
ผมกินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่
สรุปโดนไปเท่าไหร่น้องรัก
ฮะ
สรุปเราไปกี่ดอกเราไปกี่กล่อง
โอ้สองร้อยกล่อง
เป็นไงพี่บอกแล้วเองมันบาป เองรู้ตัวไหม
เฮ้ย
เพราะเองทำเขาดื้อเขาลำบาก
ผมทำอะไรผิด
โอ้ยผมไม่ต้องพูด
แล้วว่าแต่พี่จะวางยัง
ทำไมไม่อยากคุยกับพี่แล้วเหรอ
ผมจะไปกล่องต่อ
คือแบบเรื่องดิวดิวที่ไม่มีความหมายอะดิ
แล้วพี่กินข้าวยังเนี่ย
พี่ไม่กินแต่พี่อยากคุยกับดี้ไง
คุยอะไร ผมจะไปกล่อง
อ่ะ ทำไมถึงต้องมามันต้องมาวางอย่างนี้นะเออดูดิแล้วพี่จะคิดยังไงเนี่ยบอกว่าดิวแบบดิวดี้ forever อ่ะผิดหวังว่ะแต่ร้องไห้ก็ไม่มีน้ำตา
ผม บ๊ายบาย วางไม่ มาดราม่าเฉยคุณจะเปิดกล่อง เฮ้ย ไปต่ออันนี้นะอันนี้ถึงสองร้อยกล่องคือผมจะเริ่มเปิดเลย งั้นเปิดก่อนนะ แต่คงไม่ถึงสองร้อยกล่องหรอกถ้าถึงสองร้อยกล่องจะไม่เปิดแล้วไม่ไหวแล้ว เกลือเอีย ลุย ปึ๊บ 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 ข้ามดิครับ เฮ้ยออกมาแล้วแต่แบบออกมาน้อยอ่ะออกมามันออกมาเพราะสองร้อยกล่องไง เชี่ยเกือบขึ้น ขอบคุณ support ด้วยนะคะขอบคุณ support ด้วยนะคะ ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณนายยี่สิบดวงด้วยนะคะผมโคตรเกลือเลยทุกคน ไป ลุย ยังไม่ได้อีกอ่ะ โอ้โหชุดมาสองอัน เชื่อไม่ไหวแล้ว อย่าบอกนะสองร้อย อย่าบอกนะว่าสองร้อย โอ้โห โอ้จะสองร้อยกล่องอีกแล้วอ่ะ โอ้โห โอ้จะเกลือ เอาเลยลูกเอาให้เต็มที่